<laughs> แม่เปิดเผยแล้วนะครับพระองค์นี้ ผมออกแบบเองนะครับออกแบบไว้หลายปีมาแล้วตั้งแต่ผู้การเนี่ยลำปางเนี่ยนะฮะผู้การตี้ตอนนั้นยังเป็นรองผู้การเชียงรายผมบอกเฮ้ยตี้ถ้าตี้ได้เป็นผู้การเมื่อไหร่สร้างพระองค์นี้ไว้ที่จังหวัดนั้นเลยปรากฏได้ที่จังหวัดลำปางนะฮะก็เลยต้องสร้างพระองค์นี้เพื่อสร้างหอพระพุทธรูปที่ลำปางที่ตำรวจภูธร
ครับลำปางครับ
ลำปาง นะฮะเพื่อประดิษฐานที่นั่นเป็นองค์ใหญ่นะ
ครับผม
นะดังนั้นเงินในการสร้างทั้งหมดนะฮะมาจากพระองค์นี้นะครับเอาเงินน้อยมากนะไม่ได้เอามากดังนั้นพระองค์นี้จึงสร้างจำนวนน้อยมาก นะครับ มีคนอยากได้กันเยอะสนใจผ่านไอ้หมง <laughs> ผู้สร้างไอ้นี่ลูกศิษย์ผมเป็นคนสร้างนะครับเป็นคนไปโรงงานนะ อยากติดต่อ
ครับ
ด่วนก็ติดต่อได้สามคน มึงแต่อย่ามาก ไอ้เอ็มเมืองพาน
ครับ
นะแล้วก็ทาง
ครับ ตำรวจลำปางครับ
ตำรวจลำปางเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าว
ครับ
นะมีจำนวนพอสมควร
ครับ
<laughs> นะแย่งชิงกันเอาเองก็แล้วกันนะครับเอาครับ
ครับผม
เปิดเผยแล้วลุยอ้าวสวัสดีไปแล้ว
ครับ